ตอนนี้พี่ทุมหัวใจฟูเลยเหรอคะ <laughs> หัวใจฟูเลยเหรอคะ โอ้ โหเหรอคะ ใจฟูเรื่องอะไรเนาะทีเนี้ย ขอให้ฟูฟูนั่นแหละค่ะ ดีใจด้วยนะ อีก5 นาทีค่ะ ให้ถามให้ถึง30แล้วกัน เดี๋ยวเขาจะห้าว่าเฮาขี้คร้าน คือจริงๆถ้าเราผ่านแล้วอ่ะ เราก็ต้องมาวางแผนเราจะแบบ ลงสเปะสปะเหมือนแต่ก่อนคงไม่ได้แล้วประมาณเนี้ย วางแผนเมื่อคืนก็นอนคิดนอนคิดอยู่ เสียงสดใสจังเลย มื้อนี้วันที่15เด้เนาะ14หรือ15 15ทำหยังก็ต้องระวังจ้า แม่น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  ถูกต้องค่ะ ขอบคุณ 14 ล้านดวงใจนะคะ 3 เลิฟ 3 ไลค์ค่ะ คนดูเยอะมากเลยง่วงนอน ขอบคุณ 23 ล้านดวงใจด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะ ขอบคุณ 22 ล้านดวงใจด้วยนะคะ ขอบคุณคุณยายทุมนอนนาด้วยนะคะ ขอบคุณหมอยศชาแนลค่ะ ใกล้แล้วค่ะ 28 แล้ว ขอบคุณ 25 ล้านดวงใจด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ โอ้เสียงร้องสดใสจังเลยอ่ะ โอ้โห